เปิดราคาที่ไทยแล้ว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จอใหญ่ หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว มาพร้อมโปร Flash Sale เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เปิดราคาที่ไทยแล้ว Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จอใหญ่ หกจุดสี่ นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว มาพร้อมโปร Flash Sale เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัว Smartphone รุ่น m สามสิบเอ็ด และ m ยี่สิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ถึงเวลาของ Smartphone รุ่นน้องเล็กอย่าง Samsung Galaxy M สิบเอ็ด เปิดตัวตามมาแล้วครับ โดยเปิดราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เราลองมาดูสเปคของ Smartphone รุ่นนี้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ คูณ เจ็ดสิบหกจุดสาม คูณ เก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว Infinity O Display ความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Octa-core ความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก เพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลัง สาม ตัวครับ กล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ สีน้ำเงินและสีดำครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จไว สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จัดเต็มครับ โปรโมชั่นราคาพิเศษ Flash Sale เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ครับ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบอกครับ ถ้าพลาด Flash Sale แล้วจะเสียใจครับ